ยังไงนะอันเจลนี่ต้องจ่ายเราจ่ายปะหรือว่าเขาจ่าย
เขาจ่ายเพราะว่าที่นี่
ก็คือค่าปรับไปกันถูกไหมฮะ
ใช่
ค่าปรับ
เหมือน
ปรับอย่างเดียว
จำคุกจะโดนขั้นต่ำของ คดีนั้นมั้งที่นาอธิบายมาแก
อืม ใช่ใช่ เอาง่ายๆว่าอันเจลเราก็ยังต้องเสียอยู่แต่ว่าค่าปรับไม่ต้อง
ประกอบปั่นจักรยาน
เอาทางแก๊ง โอเคนะ
นี่เราปั่นจักรยานมาเนี่ย
เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมเดี๋ยวอะไรมาบอกอีกรอบ
อกหักแล้วปั่นจักรยานมาเลยเหรอ
ปาปีมุยาย
มุยันยา
ก็ต้องใช้เฉพาะเตะแก๊งใหญ่ๆ
Happy birthday to you
แบบต้องจอต้องคิดว่าแบบต้องงัดกับพวกโอเวอร์อะไรเงี้ยแล้วว่าไม่คุ้ม
ลองอีกลองอีกลองอีก
แบบรู้ที่รู้ว่าโดนต้องโดนเยอะ
ๆใช่ครับใช่ใช่
เป่าเป่าเด้เป่าเด้พี่กัน
แล้วถาม
เป่าเด้เป่าเด้
รู้ดิวะ
ทำไมเป่าเบาจัง
เนี่ยเอามาเป็น story ได้ไหมครับหรือไม่ได้
น่าจะไม่ได้เลยพี่ถ้าที่วอตโซนรอบที่แล้วนะ เหมือนกับว่ารอบนั้นอะนะเขาห้ามว่าเขาพูดในงานเลยพี่ว่าในการประมูลการครั้งนี้ก็อย่าเอาเรื่องที่ในการประมูลไปทำ story นะอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาบอกว่าเขาอยากเปิดโอกาสให้ทุกคนได้ครอบครองครับพี่
ไม่เป็นไรเอาเรื่องอื่นก็ได้เอาเก็บไว้เป็นแผล
ไอ้กี้
คนจะหาเรื่องมันได้หมดทุกเรื่องแล้ว
ถูกครับหนูรู้มือพี่อยู่แล้วไม่แล้วพี่เป็นไรน่ะ
พี่จะหาเรื่องใครครับพี่
จะทำอะไรก่อน
ไม่เกี่ยวกับมึงอย่าเสือก เดี๋ยวเลือกกัน
โดนแล้วไอ้บามึงโดนทุกคนเลย
ทำอะไรอ่ะ
ขาลงเหรอพี่จอน
แซดอยู่เหรอ
ขาลงพี่อันนี้
ที่นี่ขาลงเหรอ
ขาลงขาลง
ฮึบไว้ฮึบไว้อย่าร้องอย่าร้องอย่าร้อง
เดี๋ยวก็ขึ้นน้อง ก็ดี มึงก็ดี
ตกลงเป็นแฟนหรือยัง
กินอะไรเมื่อกี้
ไม่ทำงานเหรอเรา
นมเปรี้ยวครับพี่ ดัชมิล
เมื่อกี้หนูไม่ได้ฟังประชุมครับหนูก็เลยไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวไว้ว่างๆเดี๋ยวเข้าไปเอาหมัดไฟให้นะ
โน่นนี่มึงไปไหนมึงไม่อยู่
เราอยู่ทูเคไม่ใช่เหรอ
ไม่อยู่
อะไรนะพี่
ก็ไปอ่อยทูเคไม่ได้
วันนี้มึงไปไหน
วันนี้ไปกิน
เดี๋ยวไปเอาหมัดไฟให้เดี๋ยวไปเอาหมัดไฟให้
เมื่อวานไปซื้อของ
เดี๋ยวนี้ลาถ้าไม่มีเหตุผลปรับเงินแล้วนะวันแก๊งอะ
ได้
แล้วก็ airdrop 150,000
ครับพี่ วันนี้ airdrop
ถ้างานแก๊งเท่าไหร่300,000ป่ะลา
ใช่ใช่
เราไม่มีเหตุผลใช่ไหม
รู้สึกวันงานแก๊งน่าจะโดนหมดเลยมั้งพี่ แล้วแต่เคสอะเห็นว่าวันงานแก๊งอะ
กินข้าวนี่สมมติว่ายกตัวอย่างสมมติว่าวันนี้วันงานแก๊งมึงไปกินข้าวกับใคร
กับที่บ้านครับกับเพื่อนด้วย
กับเพื่อนโอเคอันนี้เหตุผลส่วนตัวมันไม่ขึ้นโตละ300,000
ที่เจมพูดเมื่อคืนเนี่ย อยากจิบเบียร์อยากจิบเหล้าโดน หมดอ่ะกินโคกินข้าวโดนหมดอ่ะ
มันลาแค่วันนี้เอยลาแค่เมื่อวานครับพี่
ถ้าสมมติว่าวันนี้งานแก๊งมึงโดนแล้ว300,000นะ แต่ไม่ใช่
โชคดีไปวันนี้เป็น airdrop
airdrop ก็โดนนี่ถ้ามาไม่ทัน4 ทุ่มกินข้าวนานปะล่ะ
ก็มีนั่งสังสรรค์อยู่ครับพี่
150,000
เรียบร้อย
สังสรรค์ โอเค ชิวๆเลยน้องแล้ว150,000เองก็ไปเลยเต็มที่
เอาเงินให้หัวกลุ่มก่อนก็ได้นะไม่หรอ
ก้อนน้ำ
ผู้ดูแลบ้านมันอ่ะ
น้าเดี๋ยวครับ
เพิ่งไป
เพิ่งไปครับนะ
น่าเดี๋ยวครับ
นะครับ
เอาไหนสรุปข้อมูลหน่อยที่ได้รับจากคนดูแลบ้าน
น้าสวัสดีครับ
ก็เป็นการ์ดฟรีเวอร์ครับ เป็นการ์ดประมูลครับ แล้วก็ การ์ดใบนี้ก็คือ จะไม่เสียค่าปรับ4 วันครับถ้าประมูลมาได้แล้วก็เวลาจำคุกก็เหมือนเดิมครับยังมี แต่แค่โดนค่าปรับ4 วันครับ แล้วก็ถ้า story จบก่อน4 วันก็ยกไปเลยครับตัดออกเลยแค่นี้ครับ ครบไหมครับ
ครบแล้วก็คิดเห็นยังไงกับการเป็นนี้
ก็ดีครับดีครับก็เป็นเขาเรียกว่าอีก option หนึ่งครับ
เป็น option ใช่ไหม
ใช่ครับเห็นอะไรบอกว่ามี5 ใบเนี่ย
option วัยรุ่นบางแสนครับ
วัยรุ่นบางแสนเย็ดเคเกาะ
ผมซื้อเลย5 ใบได้ไหมครับนะ
ได้แก๊งละใบครับให้แก๊งอื่นเล่นบ้างครับให้แก๊งอื่นเล่นบ้างนะ
เงินมันเหลือครับช่วงนี้
เชี่ย high class ว่ะ โอเคขอบคุณมาก ไปบ้านอื่นต่อ
น้าไปไหนไปด้วยดิ
จะไปบ้านอื่นต่อ
เราไม่ต้องไปทำงานเหรอก่อน
บังไปปะไปเที่ยว
Happy birthday น้องชายแต่พี่ยังไม่มีตังค์ไหวบา
ครับ แต่ว่า ก็แซ่บ
มันไม่ต่อครับ
แซ่จัดเลยเหรอ
เหมือนหน้าสี่บังเนี่ย
บ้าน
ทำไมเวลาเราชอบใครทำไมมันต้องอกหักตลอดเลย
เราเจอเขาปุ๊บเราชอบเขาเลยเหรอ
ใช่ครับ
แล้วเราชอบเขาเพราะอะไร แบบเห็นหน้าปุ๊บชอบเลยอย่างงี้เหรอฟังเสียงอะไรอย่างงี้เหรอ
เขาหน้าตุ้ยมากเลยครับ
แล้วก็ได้แค่ฟังเสียงเขาอะไรเงี้ยเราก็ชอบเขาเลย
ใช่ครับคือเขาหน้าตุ้ยอะครับแบบสเปค
สเปคเลยเหรอ เนี่ยอย่าพามีเรามาบอกมีเราไหมล่ะแล้วอกหัก ว่าไง เอาพี่เราก็ต้องรู้ไหมว่าเราอกหัก
โอ้ย ทำไมเหรอครับ
เดี๋ยว daddy บอกให้
เอ้ย
ฮัลโหล ฮัลโหลอยู่ไหนอะ
อยู่ไอ้
ไอ้ก้อนมันอกหักอีกแล้วอะ ฮัลโหลก้อนมันอกหักอีกแล้วอะ
ฟังจากไหน
อกหักจากไหนให้ก้อนเล่าเองดีกว่า ให้ก้อนโทรไปเล่าแล้วกันไม่อยากบอกอะ
ไหน แล้วทำไมถึงก็ถึงไม่บอกเอง
ไม่รู้โทรถามก้อนเอง
อี
สู้สู้ สู้ๆนะเรา แต่ดีไม่เอ้ยหมามีไม่ดุเราหรอก
ทวิตสิครับ
พี่เซสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ชี้
เจ็บปะ
โคตรเฟี้ยวเลยอ่ะ
แต่เฮียนี่อ้วนปะอ้วนเลย
ไหนพี่ตีสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น่าจะใช่มั้ง
ไม่คิดมาว่าเราไม่เคยมีกล่องต้องโมเดลนี้นะ มามีสวัสดีครับมามี
ต้องใส่กางเกงวอร์มว่ะ
สวัสดีครับโจโจ
มามีทำอะไรครับเนี่ย
ผมมีทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
โอเคครับ
อ้าวหมามีเราไม่โทรมาหาเหรอ
อะไรนะครับ
หมามีเราไม่โทรมาหาเหรอ
เคยเขาเป็นเมื่อกี้มามีโพสทวิตอะครับ
เนี่ย โทษทีละ ไอโจมันต้องรู้จักดิใช่ปะคนชื่อไปอ่ะ
พี่โจรู้จักได้ยังไงเหรอครับ
ไอโจมันมาจากวินเทอร์เฟลเหมือนกัน
พี่รู้ด้วยเหรอครับ
รู้แล้วดิรู้หมดแหละ
ฮัลโหลครับ ก็อกหักเขามามัน อกหักจาก ที่แฟมครับ ก็ไปชอบคนคนหนึ่งครับแล้วทีนี้ก็แบบว่า รู้สึกว่ามันอกหักอะครับ ฮัลโหลครับ ชื่อ ชื่อ
ว่าไง
ชื่อไปครับ อะไรนะครับ ก็ไปเจอเขาที่แฟมครับ ไปเมื่อวานครับ
จะถึงแล้ว
แต่วันนั้นหนูไปกับหมามีนะครับแล้วก็ไปเมื่อวานอีกอ่ะ ครับ เมื่อวานแอบไปแล้วก็อกหักดังเปาะเลยครับ แล้วครับ บอก daddy แล้วครับ daddy บอกว่า อกหักเป็นเรื่องปกติ แต่ว่ามันแฟดเหรอครับ
มันแซดอะ
แล้วครับเป็นมากขี้มูกไหลเลยอ่ะ
ตอนหน้าครับเหรอรับหลังคุย
daddy ก็ว่า daddy ไม่เคยอกหักแน่เลยครับ
ว่าได้เห็ด
daddy หักแต่อกคนอื่นเหรอครับ
ตอนมึงไม่อยู่ไอ้เหี้ยเห็ดนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
พ่อแม่มึงเยอะ
daddy อกหักจนคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติไปแล้วไงก้อน
แล้วก็อกหักรอบที่สองแล้วนะครับ ก็อกหักรอบที่สองแล้วมันเจ็บสุด
รอบแรกกับรอบสองเนี่ยเจ็บกว่า
ๆรอบแรกเจ็บกว่าครับ
เห็นปะรอบสองมันก็ค่อยๆชินไง เดี๋ยวถ้ามันมีรอบสามอีกมันก็จะเริ่มไม่เจ็บแล้ว
โอเคครับ โอเคครับ ได้เลยครับ
ห้องเชือดแล้วนะ เชือดมันได้เชือด
ชอบแต่รุ่นโตทั้งนั้นเลยนะไอ้ก้อน
เอออยู่หลัง
ชอบรุ่นโตตลอดเลยอ่ะ
โอเคครับ
ปกติหลังสิเขาเล่นอะไรอ่ะ
ไม้เดียวเลยเหรอครับขอเป็นขนมแทนได้ไหมเหรอครับปลอบใจเหรอครับ
ก้อนมันรั่วนะ
ไอ้ที่ต้องได้กินขนมครับเพราะว่ามันเป็นรางวัลปลอบใจเหรอ ใช่ครับ ใช่ครับ
คิดดูดิบ้านโจโหลด Tinder แล้วก็ตั้งว่าไอ้ที่พักฟรีอ่ะ
ไอ้ที่ไม่เป่าครับ
ว่าไง
พี่บอกว่า เจ็บกี่ครั้งเดี๋ยวก็
อย่าไปใช้แล้วกัน
ครับ
ถือว่าบอกไว้
ฟ้องเก่งนะ
แถวรังสิตเขาไม่
ไอ้ที่ส่งมาม่าหรอครับ
เรามีข้าวไปเนี่ยก่อน
โอ้
มีเปิด
ก็เพิ่งกินมาเมื่อตะกี้เองครับ
บ่ายสามหมดสามอ่ะ
หนูอยู่บ้านครับบ้าน daddy
จะกินอย่างเดียวเหรอ
โอเคครับ ครับ
ให้ไม่เกิน3 เดือน
เราจะทำอะไรต่อไหม
ไม่อยากทำอะไรเลยครับ
ไม่อยากทำอะไรเลยเหรอเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
ถอนใช่ปะ
เชื่อครับมันเศร้ามาก
หาคนใหม่ไหมล่ะ
ไม่เอาครับ มันไม่เหมือนกันหรอครับ
มันคล้ายๆกันแหละ เดี๋ยว daddy ไปทำแต่งหน้าแบบมันให้ไหมล่ะ
ไม่เอาอ่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
มันไม่เหมือนกันหรอครับ
อย่างน้อยนิสัยไม่เหมือนก็ได้หน้าเหมือนไงก้อนไม่ดีเหรอ
ไม่ดีเลยครับ
อย่างน้อยหน้าก็เหมือนไง
เออแบบนี้หนูว่า daddy เท่แล้วนะครับ
แล้วงี้เราจะไปตามหาเขาอีกไหมเนี่ย
อ๋อนั่นน่ะสิครับ
daddy จะไปฝึกตีไม้ให้โหดเหมือนเขาไหม
พิมพ์เลขห้องไปให้เขาในแชท
daddy รู้ได้ไงอ่ะ
ก็เดี๋ยวฉันจะลงไปแต่ว่าพิมพ์ไว้ก่อนไง
พิมพ์ไม่มีแชทเป็นพิมพ์ไม่ได้มันเขาเป็นคนส่งมา แกต้องโทรไป
ฉันพิมพ์ในไหนวะ
แกต้องโทรไปฉันเป็นคนพิมพ์ไม่ได้
เชื่อนะคือเรื่องจริงแต่รอทำห้องเสร็จก่อน
มันพิมพ์ไม่ได้ที่ไหนล่ะเขาส่งมามันเป็นลิงก์แบบนี้มันพิมพ์อะไรได้ที่ไหนอะ
ไฟสีอะไรไว้โจห้อง
ก็ลงไปเอาเลยสิ
รู้แล้วแป๊บนึง
เราไปทำอะไรต่อไหมเดี๋ยวไปส่ง
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้เลยครับเหรอ
นี่แบบคุยกันตรงๆกับลูกผู้ชาย
พอเดี๋ยว daddy จะไปพักละ
พี่น้องไม่เคยโกหกกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
โอเคครับ
ก็คือทำ
ให้ไปส่งสภาไหม
เตรียมไว้เฉยก็ยังไม่ได้ใช้เตรียมไว้
มามีบอกว่าจะตกปลาเสร็จแล้วอะครับ
ก็เตรียมไว้ไงทำงานไงไฟแดง
เราจะไปรอหมามีเหรอ
ฮัลโหลค่ะ มัน
มามีบอกว่าจะมาหา
ใช่ไหมล่ะไฟแดง
ที่ไหนอะ
ทำงานถูกไหม เห็นปะล่ะก็แค่นั้นเองก็แค่ยอมรับยากตรงไหนวะ
ที่นี่เหรอครับ
โหความที่เรามานานบอกว่าเจอตรงที่ขายก็ได้ทางนั้นอะ
ใช่ค่ะตึกดีด็อกอะค่ะวางไว้บนโต๊ะได้เลย
คิดว่าจะเป็นคนนี้เลยนะ
ผมเหรอ
บอกมามีเราไปยังอ่ะ
บอกแล้วครับ